สวัสดีครับพบกันอีกครั้งกับช่อง YouTube นพนันทีวีนะครับในวันนี้เราจะมาพูดถึงไม้มงคลชนิดหนึ่งนะครับชื่อก็คือกวักมรกตนะครับไม้มงคลที่นิยมกันปลูกมาตั้งแต่เนิ่นนานนะครับหรือว่าตั้งแต่โบราณก็ว่าได้นะครับเพราะเชื่อกันว่าปลูกกวักมรกตไว้ในบ้านแล้วกวักมรกตนั้นจะช่วยส่งเสริมในการกวักเงินกวักทองกวักทรัพย์กวักมรกตเข้ามาในบ้านเหมือนกับชื่อกวักมรกตนั่นเองนะครับอาจจะกล่าวได้ว่าคนสมัยโบราณปลูกต้นกวักมรกตนี้ไว้เพื่อเรียกทรัพย์ก็ว่าได้นะครับ สำหรับวิธีการขยายพันธุ์นะครับของต้นกวักมรกตนั้นนะครับกวักมรกตเป็นพืชที่มีหัวนะครับสามารถขยายพันธุ์โดยการแยกเอาหัวไปปลูกนะครับอีกที่หนึ่งนะครับหรือว่าจะทำการปักชำโดยการตัดใบให้เหลือกิ่งก้านติดมานิดหน่อยนะครับแล้วก็ไปปักแช่ไว้ในน้ำนะครับประมาณสามสัปดาห์รากงอกก็นำไปปลูกนะครับหรือว่าจะใช้วิธีการนำใบนั้นไปปักลงในดินได้โดยตรงก็ได้เช่นเดียวกันครับการปลูกด้วยใบนะครับจะใช้เวลานานมากกว่าการที่เราแยกหัวไปปลูกนะครับแต่ว่าก็สามารถที่จะขยายพันธุ์ได้จำนวนเยอะกว่าที่จะใช้หัวนะครับเพราะว่าในแต่ละต้นก็จะมีใบอยู่ปริมาณที่มากพอสมควรนะครับต้นกวักมรกตสามารถปลูกไว้ในบ้านที่มีแสงเพียงลำไรนะครับแสงเล็กน้อยหรือว่าแสงมากก็สามารถที่จะปลูกได้นะครับและนิยมปลูกกันไว้ในบ้านเพราะเชื่อกันว่าต้นกวักมรกตเป็นไม้มงคลเรียกทรัพย์นะครับนิยมปลูกไว้บริเวณทางเข้าเพราะเชื่อว่าเมื่อมีเงินทองที่จะเข้ามากวักมรกตก็จะช่วยเรียกทรัพย์หรือว่ากวักเงินกวักทองเข้ามาได้นั่นเองนะครับ สำหรับวิธีการดูแลรักษากวักมรกตนั้นถือว่าเป็นพืชที่สามารถที่จะดูแลได้ง่ายมากนะครับเพราะว่าไม่มีแมลงรบกวนนะครับสิ่งที่ควรระวังก็คือรากเน่านะครับเพราะว่ากวักมรกตจะไม่ต้องการน้ำมากนักจึงรดน้ำเพียงเดือนละหนเดือนละครั้งแค่นั้นเองนะครับสำหรับกรณีที่กวักมรกตออกดอกขึ้นมานะครับเซียนหวยได้บอกมาว่าเป็นช่วงที่ท่านหรือว่าเจ้าของบ้านคนที่ปลูกนะครับกำลังมีโชคมีลาภเข้ามานะครับ สามารถที่จะขอหวยได้นะซึ่งอาจจะดูได้จากตัวเลขที่ปรากฏบนใบของกวักมรกตนะครับหรือว่าความฝันนะครับ ไปตีเป็นหวยก็ได้นะครับในช่วงที่กวักมรกตออกดอกนะครับ เมื่อหลังจากที่เรานำตัวเลขนะครับไปแทงหวยมาแล้วถ้าถูกหวยนะครับก็ให้ใช้ผ้าสามสีนะครับมาแก้บนกับต้นกวักมรกตนะครับผูกรอบๆใบเข้าด้วยกันนะครับเพื่อเป็นการแก้บนนะครับสำหรับความเชื่อนะครับเกี่ยวกับกวักมรกตนี้นะครับก็เป็นความเชื่อเฉพาะบุคคลนะครับหรือว่าความเชื่อ ส่วนบุคคลนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับไว้พบกันในคลิปต่อไปสวัสดีครับ